แต่ปีนี้ก็คืองานแน่นไปเลย ไม่
ทั้ง
ทั้งคู่เลย
ว่าจะละครเวทีจะแบบ
ทั้งคู่ครับ
ทั้งคู่เลย
เออ
ใช่ครับก็จริง ๆแล้ว เพิ่งซื้อบ้านไงครับ
อ่า
ครับผมเพิ่งซื้อบ้านไงฮะก็เลย
เออ
นะฮะก็เลยต้องทำงานทุก ๆ อย่างที่สามารถจะทำได้
แล้วเงิน
เออเราซื้อของขวัญให้เขาแต่เขาก็รับของขวัญไปแล้ว
นะครับผม อุ้ยเขาก็ซื้อล่าสุดเขาซื้อของขวัญให้เราด้วยนะ
แล้วของขวัญไปแล้ว คือจะมีผู้หญิงคนไหนซื้อเกมให้ผู้ชายเล่นแม่อันนี้
อ่า
เออ
นี่เราซื้อเพย์5ให้นาง
อ่
ก็บอกว่าเป็นแบบ
เออ
า
ว่าของขวัญสำหรับว่าคนตั้งใจทำงาน
แป๊บนึงนะชมตัวเองก็ได้เหรอวะ
<laughs> ออกสื่อออก
ไม่ใช่ประเด็นคือจะให้อยู่บ้านจะให้อยู่บ้าน
อ้าวออกสื่อด้วยนะ อ๋อแต่เขามีข้อแม้นะครับ
อ่า
ยังไง
ซื้อให้นะครับแต่มีข้อแม้คือเล่นแค่อาทิตย์ละ1วันละ1วันได้แค่ชั่วโมงหนึ่ง
เล่น
โอ๊ยไม่ได้ลิลลี่
ซื้อให้ทำไม ไม่ได้
ไม่ได
แม่หนูล้อ้เล่นหนูล้อเล่นก็ให้เล่น
ไม่ได้
มันก็มีข้อจำกัดทำไมอยู่ๆแบบตัดสินใจซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย
ไปเถอะ ซื้อ คือเราเป็นคนที่แบบซื้อเสื้ออะไรอย่างงี้ให้กันอยู่แล้วแล้วคือช่วงนี้นางทำงานหนักมากๆ7 วันจริงๆเราก็เลยว่าเออให้อะไรหน่อยละกันเป็นของขวัญเป็นกำลังใจจะได้แบบว่าทำงานหาเงินต่อไป
เป็นกำลังใจ
เออหาเงินมาเพื่อให้
คือ
ให้เรา
เรา
หาน้ำมันมาเติมนั่นเองครับผมใช่
เออ จริงๆพอแบบงานหนักเนอะทั้งสองคนอย่างเงี้ยมันมีเวลาแบบเติมความหวานกันบ้างไหมคะ
ก็คือแบบ
ใช
จ่ริงๆด้วยการที่เราเป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วอะครับหมายถึงว่าเราเป็นยังไงที่เห็นใน TikTok เห็นอะไรพวกเนี้ยคือเราก็เป็นกันอย่างนี้ในชีวิตจริงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่
ใช่
มันเลยเหมือนเราเป็นแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องเติม ตรงนั้นเท่าไหร่คือเรามีเวลาเราอยู่ด้วยกัน
อืม
มัน simple as that เลยคือเมื่อไหร่ว่างเมื่อไหร่มีเวลาก็จะอยู่ด้วยกัน
ก็อยู่
เออ
ใช่ครับต่อให้จะกินข้าวที่บ้านก็เถอะแต่เราก็ยังอยู่ด้วยกัน
อืม
พอเริ่มมีบ้านหรืออะไรทุกอย่างมันชัดเจนมากขึ้นเลยไหมแบบว่า
มันสร้างเนื้อสร้างตัว
คือ
มันแบบ
บ้านกำลังสร้างอยู่ครับ
ขึ้นมา
เออ
ช่วงนี้ก็กำลังแบบมาเคาะเรื่อง interior อยู่นะครับผมก็ ชัดเจนก่อนซื้อบ้านอยู่แล้ว
อืม
คือ
ตัดสินใจไปแล้ว
เราไม่ได้
มันชัดเจนตั้งแต่แต่งเพลงให้เขาแล้วเนอะ
เป็นไร ฮะ ไม่ชัดเจนเหรออุ้ยนี่ตามหมดนะรู้เยอะจัง
เอ้ ยยังไงคะอะยังไงคะ
จริงๆถ้าไม่ชัดเจนไม่ทำครับ
เออ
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 คือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราซื้อมันเลยชัดเจนแต่ว่า
อืม
เราเลือกเขาไปแล้วครับ
เอออุ้
เราไม่ได้คิด
อ่
ย
นึกออกไหมคือพอเลือกไปแล้วมันก็ไม่ได้ต้องคิดอะไรแล้วไงครับ
า
เออเออ
ทุกๆอย่างมันก็คือแค่ทำอย่างเดียวแล้วครับ
พี่ชีหลาย
ตัว
ๆ ครั้งเราจะถามลิลลี่เนอะว่าแบบพร้อมยังพร้อมยังอะไรเงี้ยอ่ะวันนี้ยืน
ใช่มันเป็น
แล้วลี่เขาตอบว่าอะไรครับ
คู่กันแล้ว
เพราะเราตอบไปหลายรอบแล้วไงเพราะว่ามันโยนกันไปโยนกันมา
ลิลลี่เขาบอกให้ไปถามพี่ชิน
บอกให้มา
อย่างเงี้ย
เออ
ถามเธอเอง
วันนี้อยู่ด้วยกันคำตอบมันจะเป็นประมาณอะไรยังไง
อ่ะ วันเนี้ยไม่มีทางหนีแล้วนะพอยืนด้วยกันทั้งคู่ยังไงคะ
พร้อมไหม
ไม่เคยหนีอยู่แล้ว
เออ
ถ้าถามว่าพร้อมแล้วตอนนี้เราทั้งคู่พร้อมไหมเอาจริงๆในเรื่องของชีวิตคู่แต่งงานต่างๆนานาขอเลยไหม
เหมาะ เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ
แล้ว
อ๋อ
แม่ใจเย็น
เอาดอกไม้มาเลยดอกไม้มา
ไม่ใช่
คิวดอกไม้มาคิวดอกไม้
ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้เข้ามา
จริงๆ
คือ
คุยกันไว้ยังไงบ้าง
อย่างนี้ครับจริงๆคุยกันไว้อยู่แล้วครับคุยกันไว้อยู่แล้วแต่เราทั้งคู่ก็คือเราตกลงกันว่าปีนี้สิ่งที่เราโฟกัสจริงๆเลยคือบ้าน นี่คือสิ่งที่เราคุยกันเลยว่าปีนี้โอเคนะเรามาลุยเรื่องบ้านกันนะเรามาทำบ้านในฝันที่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตเรามาทำมันให้มันเกิดขึ้นด้วยกันนะเพราะว่า มัน hard work ครับมันไปทีละ step จริงๆแต่เราคุยกันตลอดว่าชีวิตหลังแต่งอะสำคัญมากครับเพราะฉะนั้นบ้านเนี่ยเป็นส่วนที่เราจะ ทำเพื่อ forever อะ ใช่แล้ว
ตั้งใจกัน
ส่วนวันที่มันจะเกิดขึ้นนั้นก็ไม่นานหลังจากบ้านหรอกมั้งนะ
เฮ้ย
อันนี้คือก็คือมีคิดในตัวของเราผู้หญิงล่ะเราผู้หญิงมันต้องมี moment ที่ฉันอยากโดนขอแต่งงานฉันอยากอะไร
เออ
เนี่ยประเด็นคืออะไรรู้ไหมถ้าเราพูดออกมาแล้วถามบ่อยๆอ่ะกูจะเซอร์ไพรส์ตอนไหน
อย่างเงี้ย
เออ
เข้าใจป่ะคือแป๊บนึงนะคือการเซอร์ไพรส์อ่ะ
เออ
คนที่จะโดนเซอร์ไพรส์อ่ะต้องไม่รู้สิวะ
ใช
ไม่แค่จะ
่
plan ไงถามว่ามี plan
พี่ชินอยากถ้า
ไม่
ไหม
ตอนเนี้ยคือเขาไม่รู้ตัว
เอางี้คิดไว้แล้วว่าจะขอยังไง
เออโอ้
อ่ะรู้แล้ว ไม่เธอไปดูพิศวาสทุกรอบเลยเผื่อได้
แม่ใจเย็น
เผื่อตอนจบเผื่อตอนจบ
เออโทษนะไอ้เงินที่จะไปสร้างบ้านอ่ะหมดไปกับละครเวทีนะอย่างนั้นอ่ะเออไม่ได้นะ
อ่ะลี่หมายถึงว่า
ไม่ คือจริงๆแล้วลี่ยังไม่กดดันเขาเลยคือเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเพราะว่าเราอะคุยกันว่าแบบชีวิตเหมือนที่พี่ชีบอกชีวิตหลังแต่งมันสำคัญกว่าอยู่แล้วงานแต่งงานมันก็คือแค่วันวันหนึ่งโอเคเราแบบว่าเรามีความสุขกันเราแบบปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ชีวิตหลังแต่งงานคือสำคัญมากกว่าแล้วลี่ก็ไม่อยากไปเหมือนแบบว่าไป
ใช่ครับ
pressure เขาว่าอุ้ยต้องแต่งตอนนี้อย่างงี้อย่างเงี้ยเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นก็อยากจะทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติมากกว่า
จริงๆต้องขอบคุณลี่นะเพราะว่าการที่เขาไม่กดดันเราอะครับแล้วก็ครอบครัวลี่ด้วยครับน่ารักมากคือการที่เขาไม่กดดันเรามันทำให้เรารู้สึกว่า เออเราสบายใจ ในเวลาเราไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วหมายถึงว่าเราเลือกเขาแล้วอะคือเราไม่ได้คิดว่าจะไม่มีวันนั้นคิดอยู่แล้วว่าจะมีวันนั้นแต่การที่เขาไม่กดดันเราแล้วไม่ทำให้เรารู้สึกเครียดอะ
อ่า
มันดีมากสำหรับเราเรารู้สึกว่าเออเรายิ่งแบบสบายใจแล้วเรายิ่งแบบตั้งใจทำในสิ่งที่เราจะทำเพราะว่าทุกอย่างที่เราทำผมพูดเสมอว่าทุกอย่างทุกวันนี้ที่ทำอ่ะคือเพื่อนี่
อืม
แล้วเพื่อบ้านแล้วเพื่อ อนาคตของเราเราพูดตลอดแล้วเราคิดอย่างนั้นจริงๆแล้วเราจะคุยกับเขาตลอดครับคุยกับลี่ตลอดเรื่องนี้เลยแล้วก็ขอบคุณนะ
อ่า อืมแล้ว
เออ
ลิลลี่มีอะไรจะพูดกับเจ้าบ่าวไหมคะ
เรามันเออ
ยัง
แม่
อ๋อน้ำตาคลอแล้วอ่ะ
ชงเก่ง
แล้วลิลลี่เองก็คืออยากมั่นใจในตัวเขาแบบอยากใช้ชีวิตกับผู้ชายคนนี้ไหมแบบ
ก็ถ้าเขาเลือกเราเราก็เลือกเขาอยู่แล้ว
เอ
อ่า
เพราะว่ายังไงคือเหมือนเราคุยกันมาตลอดเราวางอนาคตไว้หมดแล้วว่า1
อ
2 3 4มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราคบกันมานานนานนานมากแล้วปีนี้ก็เข้าปีที่9แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขามั่นใจในตัวลี่มันก็เหมือนที่ลี่มั่นใจในตัวเขา
อืม
เออเพราะช่วงนี้ก็เดินสายไปงานแต่งเพื่อนเพื่อเก็บประสบการณ์ก่อนเนาะเพื่อมาบอกเขา
เพื่อนมีลูกแล้วอะคิดไง
เออ
เออ
ลูกสอง
ลูกสองกันไปแล้วบางคนก็สามแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็มี
เออ
เออใช่ประมาณนั้น
ไม่
จริงมันมีเคล็ดลับความแบบอันนี้ไหมเพราะว่า9 ปีหลายๆคนจะแบบเออเออเบื่ออะไรอย่างเงี้ย
แล้ว การรักษากันไว้
เรียกว่าให้เกียรติกันเนาะให้เกียรติกันแล้วก็นี่คือสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็ไม่ละเลยความรู้สึกต่อกันและกันถึงแม้ว่าเราจะทำงานหนักกันทั้งคู่แต่เราต้องหาวันที่อยู่ด้วยกัน date night บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบที่สำคัญเลยคือไม่เหมือนแบบเหมือนหงุดหงิดหรือหาเรื่องทะเลาะอะอะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยคือมองหาแต่ความสุขของกันและกันดีกว่า
อืม เวลามันเป็นลิ้นกับฟันมันต้องมีอยู่แล้วละ9
แล้ว
ปีเราแก้ปัญหายังไงสำหรับคู่เรา
หนูมองข้าม คืออะไรที่มันแบบว่าหลับตาข้างหนึ่งได้หลับ เพราะว่ามันไม่มีใครแบบว่าจะ perfect 100%มันไม่มีทางอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แต่คือ
แต่คุยนะครับ
แต่คุยนะใช่
คือไม่ได้ปล่อยไปเลยหมายถึงว่าณ moment นั้นอาจจะยังไม่ได้พูด แล้วให้ไม่มีอารมณ์ก่อน แล้วค่อยคุย
ก็คือคุยให้จบ
คุยด้วยความเข้าใจและการปรับครับไม่ได้คุยกันด้วยอารมณ์
เราจะไม่ overnight ก็คือมันแบบว่า ทะเลาะปุ๊บอีกแป๊บนึงให้ข้ามปุ๊บคุยเลย จะไม่ปล่อยข้ามคืนเด็ดขาดแล้วไม่เคยด้วย ใช่ค่ะประมาณนั้น